คราวนี้มาลอง import ไฟล์เข้ามานะครับ คลิปนี้จะเป็นการสอน setup นะครับ เอ่อ import ไฟล์เข้า After Effects ทำได้อยู่ สาม วิธี วิธีแรก ดับเบิลคลิกตรงโปรเจกต์นะครับ อันนี้ก็ import ได้เหมือนกันนะครับ วิธีที่สองนะครับ ให้เลือกเมนูไฟล์ import แล้วก็ไฟล์นะครับ วิธีนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนอีกวิธีก็คือเราก็ลากเข้ามาเลยก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่งานของเรา งานของเราอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็สามารถ drag เข้ามาได้เลยนะครับ drag ก็ลากนั่นเองนะครับ ก็ของผมอยู่ใน Character Design แล้วก็ Character นะครับ วี เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด โอเค เราตั้งชื่อไว้แล้วนะครับ ชื่อว่าขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็ลากเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอลากเข้ามาเสร็จเขาจะถามนะครับว่า type มันเราจะ export เอ้ย เราจะ import มาเป็นอะไรนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ถ้าเราแยก layer มาก็เลือกเป็น composition นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีอยู่สองอย่าง เราจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ document size คืออะไร layer size คืออะไร ถ้าเป็น layer size ก็จะ crop มาพอดีกับตัว layer ของเรานะครับ ถ้า document size ก็ทุกอย่าง import เข้ามา ไซส์ของมันก็จะเต็มขอบ อันนี้ก็ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองเลือกเป็น layer ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอเรา import เข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะสังเกตว่าจะมีอยู่สองอันนะครับ อันนี้คือ composition ส่วน size หรือ resolution ของของงานเราเนี่ยก็เท่าที่เราตั้งมานะครับในนี้จะถูกตั้งมาเป็น Full เอช ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับส่วนอันนี้ก็คือเป็นพิกเซลนะ อืม type ของมันเป็นพิกเซลไม่ใช่เซนติเมตรนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นโฟลเดอร์ที่ import เข้ามาที่แยกแต่ละส่วนเข้ามา เราจะสังเกตว่าอันนี้เนี่ยก็จะมีแยกมาส่วนต่างๆนะครับ จากนั้นทำไงต่อ ดับเบิลคลิกตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ พอเราดับเบิลคลิกขึ้นมาเราสังเกตว่ามี character โผล่ขึ้นมาหนึ่งตัว ตัวของเรานั่นเอง ส่วน background นะครับ โชว์เป็น transparency ได้เนาะ โดย default มันจะเป็นสีดำ ถ้าเราไม่ชอบสีดำเปลี่ยนได้นะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ composition หาคำว่า composition setting นะครับ เปิดเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราสังเกตว่ามันจะมีตัว background color อยู่ ถ้าใครไม่ชอบสีดำนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นที่เรามองเห็นชัดๆก็ได้ ปกติส่วนใหญ่ผมจะตั้งเป็นสีเทานะครับ สีเทามันก็ดูงานง่ายหน่อยนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องจัดการกับตรงนี้นะครับ เอ่อ มาดูเรื่องของจุดหมุนนะครับ หรือจุด pivot นั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าจุด pivot นะครับ ของแต่ละ layer ถามว่าต้องย้ายไหม ย้ายดีกว่านะครับ เพื่อการเข้าใจง่ายๆ ผมก็จะย้ายก่อนนะครับ อันนี้ ย้ายมาเป็นตรงหัวเนาะ แล้วก็ไล่ต่อมานะครับ ตัวแขนข้างนี้นะครับ ผมก็จะไว้ตรงต้นแขนข้างนี้นะครับ ก็ไล่ layer มาอีก ส่วนของอีกข้างหนึ่งนะครับ ไว้ตรงนี้ลำตัว เหตุผลที่ต้องย้ายเพราะว่าเผื่อเวลาเรา rotate อะไรพวกนี้มันจะได้ตรงตำแหน่ง มันจะได้หมุนจากจุดที่มันควรจะต้องหมุนนะครับ ต้นขาไว้ตรงนี้ ขาอีกข้างก็ไว้ประมาณตรงนี้นะครับ จากนั้นพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว เวลาเราใช้ตัวนะครับ ตัว plugin ที่เราจะใช้เนี่ย หรือตรงสคริปต์ DUIK เนี่ย เข้ามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เราจะใช้อยู่โหมดหลักๆอยู่ตรงนี้นะครับ โหมดของ rigging ตรงนี้เนี่ย จะใช้คู่กับนะครับ คู่กับอะไร คู่กับ puppet นะครับ puppet ก็คือตัว pin นั่นเองนะครับ อันนี้ใน After Effects นะครับ มาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ใครที่เคยใช้แล้วจะเข้าใจว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือ Solo นะครับ Solo ก็คือเราอยากรู้ว่า layer ที่เราเลือกอยู่คือ layer อะไร เราก็แค่กดไว้นะครับ มันก็จะโชว์ให้ดู ตัว puppet ทำงานยังไงนะครับ ลองขาให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ตัว puppet ตรงนี้จะทำงานแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับวิธีการเช็คให้เราเข้ามาที่ข้างบนตรงนี้เนี่ย puppet แล้วมันจะมีตัวเรื่องของ mask อยู่ mask show ถ้าเรากดมันจะโชว์เป็นตารางเนี่ย เป็น triangle นะ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัว expansion คืออะไร ถ้าพื้นที่งานเรามันไม่ครบ เราก็อาจจะกำหนดตรงนี้ได้นะครับ มันจะถูกกิน space ตรงนี้ออกมาเพิ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับงานของแต่ละคนว่าต้องการตรงนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค กลับมาที่ puppet เหมือนเดิมนะครับ โดยหลักการก็คือเราจิ้มไปแล้วจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มเข่านะครับ เท้าและปลายเท้า คราวนี้ถ้าใครเพิ่งเคยใช้นะครับ มันทำอย่างนี้ได้เนาะ เนี่ยขยับเห็นไหม ขยับเข่าขยับอะไรพวกนี้ได้นะครับ พอเราคลิกมาเสร็จจิ้มมาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการ setup นะครับ วิธีการ setup ขั้นตอนก็คือให้เราเลือกนะครับ ไป layer ที่เราจิ้ม puppet นะครับ ก็คือ layer นี้ที่ผมกดอยู่นะครับ ส่วนเข้าไปข้างใน layer นะครับ เราจะเห็นว่ามีเอฟเฟกต์อยู่ เราเลือก select ตัว puppet นะครับ ก็เหมือน select point ทั้งหมด จากนั้นให้เรามาดูที่เมนูของตัว DUIK นะครับ ถ้าของใครไม่ขึ้นให้มาเลือกที่ข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ เขาจะโชว์เมนูตรงนี้ขึ้นมา สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เดี๋ยวเราจะ add bone ก่อนนะครับ เข้ามาในเมนูของตัวลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก็จะสังเกตว่ามันมีตัวของ add bone อยู่ ให้เรากดไปทีนึง โอเค แล้วก็รอนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะได้ตัวตัวจุดนะครับ ตัวจุดตรงนี้ได้นะครับ ก็จริงๆจุดตรงนี้ก็จะเหมือน puppet แหละ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าสังเกตดูตรงนี้ก็จะสร้าง layer ขึ้นมาเห็นไหม จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ layer ไล่ตาม หนึ่งถึงสี่ ตรงนี้นะครับ วิธีการทำงานเอาแบบที่ง่ายที่สุดก็คือให้เราเลือกสีอันนี้นะครับ ที่เขียนว่า B เนี่ย ตัว bone เนี่ย ให้เราลากไว้ layer ข้างบนสุดนะครับ พอเราไว้ layer ข้างบนสุดปุ๊บ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะกดให้เขาสร้างตัว bone ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ลองเลือกนี้ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ลำดับตามต้นขา เข่า เท้าและปลายเท้านะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกเมนูตรงนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ arm ทั้งหมดเลย เราจะไม่ใช้ leg เลยนะครับ arm controller มันประมาณสี่ตัวนะครับ กดมาเลยทีหนึ่ง เดี๋ยวก็รอนะครับ พอกดไปเสร็จปุ๊บ เราจะสังเกตว่ามันจะมี bone โผล่ขึ้นมา วิธีการดู bone ง่ายๆว่าเขียนถูกไหม อันนี้คือถูกนะครับ หัวชี้ลงนี่คือถูก ถ้าผิดจะเป็นยังไง ถ้าผิดมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเลือกกลับด้านกันเนาะ โอเค ถ้าเลือกอย่างเงี้ย แล้วเรากดไปเลยเนี่ย อันนี้คือผิด เนี่ย เห็นไหม มันจะชี้ขึ้นไปข้างบน ก็คือตำแหน่งที่มัน parent กันมันผิดนั่นเองนะครับ ก็เลือกดีๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ โอเค จากนั้นก็เลือก พอเราสร้างขึ้นมาเราสังเกตง่ายๆมันจะเป็นสีเนาะ อันนี้สีหนึ่งนะครับ อันนี้สีหนึ่ง แล้วก็มาดูที่ข้างหลังตรง parent ตรงนี้เนี่ย มันยังไม่ได้เลือก parent เลยนะครับ ให้เราเลือกนะครับ parent ก็คือตำแหน่งเดียวกันเห็นไหม อันนี้กับอันนี้จุดก็คือจุดหมุนตำแหน่งเดียวกัน ก็ไล่ parent นะครับ parent ไป parent เรียงลำดับขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเค จะสังเกตว่าอันนี้มันไม่ได้ parent อยู่หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไว้เราค่อยไป parent กับตัว body นะครับ อันนี้ละไว้ก่อนนะครับ พอเรา parent เสร็จแล้วนะครับ จริงๆตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดลูกตามันเนาะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาปิดทีหลังก็ได้ แต่เนี้ยให้กดซ่อนไปก่อนนะครับ ถ้าเรากดซ่อนไปนะครับ เนี่ยกดซ่อนตรงนี้ มันจะทำงานต่อเมื่อให้เรากด enable ตรงนี้ layer ที่เราไม่อยากให้เห็นแบบรกๆ เราก็จะสามารถซ่อนได้นะครับ คราวนี้กลับมาดูที่ตัวเดิมเรานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะสั่งให้มันสร้างตัว IK ขึ้นมา ตัว IK จะอยู่ในตัวลิงก์ตรงนี้นะครับ กด Auto Rig ได้เลย แล้วก็พอกด Auto Rig เสร็จปุ๊บ เราจะได้ Controller ขึ้นมาหนึ่งตัว เอาไว้ control เท้านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม สังเกตดูนี่ ใช้ control เท้าได้ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไล่เซตทั้งหมดนะครับ ของตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามา rig กับตัวนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้ว ผมเอาโซโล่ออกก่อนแล้วกันนะ โอเค สังเกตว่าขาข้างนี้เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเซตอีกข้างหนึ่งกันก่อนนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำคล้ายๆเดิมเลย ส่วนเซตตรงนี้เนี่ย เราจะซ่อนไปก็ได้นะครับ เพราะจริงๆที่เราใช้เราก็จะมีแค่ตรงนี้นะครับ หรือใครจะไม่ซ่อนก็ได้ เดี๋ยวผมลองไม่ซ่อนให้ดูนะครับ ถามว่างงไหม ไม่งงเท่าไหร่นะครับ กด puppet เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไปที่ขาข้างนี้ก่อนนะครับ เข่านะครับ ปลายเท้าแล้วก็ เอ้ย ตัวเท้าแล้วก็ปลายเท้านะครับ พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็เข้ามาเลือกตัว puppet ใน Effect นะครับ select ไว้ จากนั้น add bone นะครับ พอ add bone เสร็จเราก็จะได้ตัว bone เซตนี้ขึ้นมานะครับ ให้ย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ ที่ต้องย้ายเพราะว่าจะได้เซตทีละเซต จะได้ง่ายๆนะครับ พอย้ายขึ้นมาเสร็จเราเรียงนะครับ เลือกโดยการเรียงต้นขาเข่าเท้าและปลายเท้า พอเลือกเสร็จแล้วก็กดตัว arm ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะสร้าง controller ขึ้นมา เราสร้าง controller ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ลิงก์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอะไร โอเค ไล่ลิงก์ดูนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ พอลิงก์เสร็จปุ๊บผมก็กดซ่อนไป โอเค จากนั้นของเซตใหม่นะครับ ให้ดูเป็นสีนะครับ ของเซตใหม่เนี่ย เราก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้สร้างตัว ไอ เค ขึ้นมา คราวนี้เราก็จะได้ controller ของตัวข้างนี้มาแล้ว เห็นไหม แต่ขามันกลับด้านกันนะครับ ไม่ต้องตกใจ เราก็แค่เลือกฟังก์ชันให้มันนะครับ ฟังก์ชันอยู่ตรงไหน เปิดตัว Effect Controller ตรงนี้ขึ้นมา วิธีการเปิดก็คือ Effect Controller จะอยู่ในเมนูของ Windows นะครับ ถ้าใครไม่มีให้เข้าเป็นเมนู Windows แล้วก็หานะครับ หาคำว่า Effect นี่ครับ Effect Control Controller นะครับ พอเรากดขึ้นมาเสร็จเราจะสังเกตว่าตรงขานี้มันมี invert อยู่ กดกลับข้างกันมันก็จะงอเข่าไปอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเค ผมก็ขยับให้ขาตรงเหมือนเดิมก่อน ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไป setup อย่างอื่นกันก่อน เซตอะไร ถ้าอันนี้นะครับ เราไม่อยากให้เห็นตรงนี้แล้ว เราก็ซ่อนไปก่อนก็ได้นะครับ ซ่อนตัวไหนก่อนดี อ่ะ เอาโชว์ตรงนี้ออกก่อน ซ่อนก็คือว่าเราอาจจะต้องปิดตานะครับ เซตนี้ เซตนี้ด้วยปิดตาไปก่อน เขาก็จะ hide controller ไปให้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเซตแขนกันนะครับ แขน เดี๋ยวผมก็ไปเลือก layer ของแขนก่อนนะครับ แขนก็คือ arm ข้างนี้ก่อน ทำคล้ายๆขาเลยนะครับ ต้นแขนนะครับ ข้อศอก มือและปลายมือ พอได้อย่างนี้เสร็จเลือกที่ชื่อ puppet แล้วก็ add bone เลย add bone เสร็จปุ๊บให้เราเลือกทั้งหมดแล้วก็ย้ายไปไว้ข้างบนนะครับ โอเค เอาใหม่เดี๋ยวผมย้ายมาก่อน โอเค ย้ายขึ้นมาข้างบนเสร็จผมก็เลือกตามไล่ตามตำแหน่งที่เขียนนะครับ จากนั้นก็สั่ง create นะครับ create ตัว arm พอ create ตัว arm เสร็จแล้ว จากนั้นก็ลิงก์เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากตัวนี้ดูจากสีเอานะ สีนี้ลิงก์กับสีนี้อันที่สอง อันที่สาม และอันที่สี่ โอเค ผมก็ให้ซ่อนได้เลย เลือกใหม่ จากนั้นก็ซ่อนไปนะครับ แล้วคราวนี้ผมก็ซ่อนนี้ด้วย คราวนี้ผมก็เลือกทั้งหมดของตัวนี้นะครับ จากนั้น กลับมาที่เดิมนะครับ ก็สั่ง Auto Rig ได้เลยนะครับ พอ Auto Rig เสร็จเราก็จะได้ controller ของแขนตรงนี้มานะครับ เห็นไหม ได้แขนมาแล้ว โอเค เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ทำอีกข้างหนึ่งผมก็มาเลือกแขนอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ puppet จิ้มไป ตัวนี้ อ่ะ ลืม undo กลับก่อน puppet คือตัวนี้ก่อนนะครับ ทำคล้ายๆเดิม จากนั้นเลือกที่ชื่อ puppet นะครับ แล้วก็ add bone ได้เลย add bone เสร็จแล้วย้ายนะครับ ย้ายเป็นตำแหน่งข้างบนสุดนะครับ โอเค บนสุดแล้วเนาะ จากนั้นให้เราสร้างนะครับ ตัว arm อันนี้ผิดนะครับ หัวมันชี้ขึ้น ฉะนั้นเรามาเลือกใหม่ เลือกจากหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค กดใหม่นะครับ ถูกต้องมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ชี้ลงมาข้างล่าง จากนั้นลิงก์ก่อนนะครับ ลิงก์อย่างนี้ โอเค โอเค พอลิงก์เสร็จแล้ว จากนั้นนะครับ ผมปิดตานี้ก่อน แล้วก็ซ่อนนี้ไปนะครับ จากนั้นเซตนี้ที่อยู่ข้างบนสุดสี่ตัวนี้ผมก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ให้เขาสร้าง Auto Rig IK นะครับ เราก็จะได้ทั้งเซตแขนและขามาครบแล้วนะครับ เห็นไหม อันนี้คือครบแล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลิงก์กันกับตัวยังไง ส่วนของตัวนะครับ ถ้าอยากได้ controller อย่างนี้ ที่มันจับง่ายๆอย่างเงี้ย เราก็ไปเลือกที่ตัวก่อนนะครับ ผมก็แนะนำเลือกที่ตัวก่อน เลือก body ตรงนี้ เราก็ดูที่จุดหมุน จุดหมุนตรงนี้โอเคยัง ถ้าโอเคแล้ว เราก็มาเลือกที่ตัว ตัว create ตัว controller ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก shape ที่เราชอบนะครับ ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ กดโอเคไป ปุ๊บ เราจะได้ controller ของตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราขยับตัวมันยังไม่ขยับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ parent กับตัวนี้นะครับ ตัว body ตัว body นี้จะเป็น controller ตัวใหญ่สุดนะครับ ผมจะเปลี่ยนสีเพื่อการที่ผมจะไม่งงเอง ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน แล้วก็คราวนี้ตัว body ผมเนี่ย ตัวนี้ผมจะต้องไป parent นะครับ parent กับตัว body สีแดงนั่นเองนะครับ พอ parent เสร็จแล้วถ้าเราสังเกตผม move อันนี้ตัวมันก็มาด้วย ฉะนั้นกลับกันเราก็จะต้องไปเลือก controller ของตัวต้นแขนก็คือตัวนี้ ตัวนี้กับขาด้วย parent กับตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาลองเลือกกันดูก่อน ผมก็เลือก select นี่ ถ้าเราสังเกตว่าตัวที่ชื่อ S แล้วก็ arm ทั้งหมดเลย ข้างหลังจะเป็นอะไรก็ช่าง มันยังไม่ parent เลยเห็นไหมมันเป็น none อยู่เลย เนี่ยอันนี้ ผมก็มาเลือกนะครับ มีส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้นขาตรงนี้ แล้วก็ต้นขาตรงนี้ ผม select ทั้งหมดแล้ว เห็นไหมมันเป็น none จากนั้นเราก็เลือกนะครับ ให้ parent กับตัว body พอ parent กับตัว body เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะขยับได้ เห็นไหม ยกเว้นหัว หัวก็เหมือนกัน เดี๋ยวเอาหัวมา parent กับตัว body ก็ได้ หรือจะสร้าง control หัวขึ้นมาก่อนที่ parent ก็ได้ ทำได้เหมือนกันหมดนะครับ เอาวิธีสร้าง controller หัวขึ้นมาอีกเซตหนึ่งละกันนะครับ ส่วนของหัวให้เรา select ก่อน select เสร็จแล้วก็กลับมาเลือก item ตรง controller ตรงนี้ ผมให้หมุนได้อย่างเดียวดีกว่า ผมก็จะเลือกอันนี้นะครับ อันนี้ดีกว่า ติ้งส่วนตัวนี้ถ้าเราอยากให้มันใหญ่ๆ ก็เข้าไปที่ตัว controller เนาะ ไอคอน แล้วก็ขยายได้เลย หรือแม้แต่กระทั่งสีนี้อาจจะไม่เห็นมองลำบากนะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ โอเค สมมติว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียว โอเค ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาหัวไป parent กับตัวนี้ด้วย อันนี้คือหัวนะครับ หัว parent กับตัว head นะครับ ไปเลย head อยู่บนสุด parent กับตัว head ตรงนี้แล้วนะครับ ส่วน head ตรงนี้ยังไม่ได้ parent กับตัว body ก็ parent กับตัว body ซะ ฉะนั้นถ้าผมขยับตัวนี้ทุกส่วนจะตามเห็นไหม โอเค เรื่องของ Setup นะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอน Animate นะครับ ส่วน Controller ตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย สามารถเอาออกได้นะครับ วิธีการเอาออก ไม่ใช่เอาออกโชว์กับไม่โชว์นะครับ วิธีการ hide นะครับ เรามาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรง construct ตรงนี้นะครับ ให้มันหาย ถ้าเรากด hide ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ คราวนี้ส่วนของตรงนี้นะครับ เอ่อ สิ่งที่เราต้องใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้มัน hide แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ hide จากตรงนี้อีกทีหนึ่ง สังเกตง่ายๆมันโดนปิดตาไปแล้ว ผมก็ hide ไป เพราะว่ายิ่งถ้ามันเหลือน้อยเนี่ย เวลาเรา animate มันก็จะง่าย controller มันก็จะมีน้อยลง เห็นไหม ถ้าผมเปิดโคตรเยอะเลย ถ้าผมปิดเหลืออยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ทั้งหมด จริงๆก็หายไปได้หมดเลยเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว เราจะใช้แค่ controller ตรงนี้สำหรับถ้าใครจะต้อง animate ลูกตาอะไรพวกนี้เปิดไว้ก่อนก็ได้ ในกรณีนี้ผมหายไปทั้งหมดยกเว้นหัวเนาะ ก็เรียกกลับมาได้นะครับ หายได้ โอเค ก็อันนี้สำหรับ setup นะครับ เราลอง test กันก่อนว่าได้ไหม นี่ อันนี้คือตัว ย่อตัวได้นะครับ แขนและขาขยับได้นะครับ แขนก็ขยับได้ คราวนี้มันมีอีกนิดนึง ถ้าเราอยากขยับตัวแล้วให้แขนตามด้วย ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ นี่ขยับตัวแล้วแขนไม่ตาม แขนสองข้างนี้ก็แค่ parent กับตัวตัวนี้เอง ตัว body นะ แขนมีแขนข้างนี้และแขนข้างนี้ ถ้าใครกลัวงงนะครับ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้ไม่ว่ากัน ผมเปลี่ยนก็ได้ leg R ข้างนี้เป็น leg L เนาะโอเค ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น arm hand แล้วกัน hand R แล้วก็อันนี้ก็ hand เหมือนกัน โอเค ได้มาแล้วนะครับ คลิกสกี้โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรา parent นะครับ ที่ผมบอกตะกี้ก็คือเอาแขนไป parent กับตัวนะครับ เพราะว่าถ้า parent กับตัว animate เราก็จะง่ายขึ้นอีก ถ้าขยับตัวแขนก็จะไปด้วยเห็นไหม แต่ขาไม่ไปนะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะ save นะครับ save อันนี้เป็นตัว setup นะ ก่อนหน้านี้นะครับผมอาจจะไม่ได้บอกนะครับ เพราะผม animate ตัวที่ setup ไปเลย ลอง test อะไรให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะ animate จริง test ยังไงแขนขยับได้ไหม แขนสองข้างขยับได้ไหม ขยับได้ แล้วก็ตัว body ขยับได้ไหม ขายกได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอน Animate Walk Cycle คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ